อันนี้คือหน้าเด็กเพิ่งตื่นนะคะ เดี๋ยวแม่จะตัดผมให้ เรากำลังเตรียมตัวไปโรงเรียนวันแรกกันใช่ไหมครับ
น้องหนึ่งจะไปโรงเรียนแล้วนะ
พ่อจะไป
เร็วๆเดี๋ยวสาย
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับน้องราม
ว่าเลย
เรากำลังเตรียมตัวไปโรงเรียนวันแรกกันใช่ไหมครับ ไม่รู้โรงเรียนจะเปิดหรือเปล่า ต่อให้โรงเรียนเปิดหรือไม่เปิดก็แล้วแต่ เราต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อนใช่ไหมครับ อันนี้คือหน้าเด็กเพิ่งตื่นนะคะ เดี๋ยวแม่จะตัดผมให้ อุปกรณ์ของเราแม่เตรียมพร้อมแล้วกรรไกรและหวี แล้วเราก็มาตัดกันที่ระเบียงห้อง โดยที่แม่จะใช้ผ้าคลุมอันนี้ อันนี้คือผ้าอะไรรามจำได้ไหม อันนี้คือผ้าคลุมให้นมของแม่นั่นเองที่ตอนที่รามเป็นเบบีเนาะ ตัดผมกัน โอ้ยลิงเอ้ย แม่ว่าได้แล้วแหละ แม่ไม่อยากตัดไปมากกว่านี้แล้ว โอเคสำเร็จแล้วเย้ ขวาดิ หล่อมากเลย อันนี้คือกระเป๋านักเรียนที่แม่เตรียมให้ เรามาดูกันว่ามีอะไรข้างในบ้าง อันนี้คือตามที่โรงเรียนแนะนำมาเลยนะคะ ว่าสิ่งที่ต้องเตรียมไปคือ อันนี้อะไรครับน้องราม
เป
สเปรย์ฉีดมือนะครับทิชชู่ครับ
ทิชชู่
ทิชชู่เปียกเหมือนกันครับ เสื้อผ้าเผื่อเปลี่ยนนะครับ เผื่อเล่นสกปรกหรือเลอะ และที่สำคัญมาก หน้ากากอนามัย spare ไว้แม่มีในนี้ให้สี่อัน ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนมนะคะ อีกอย่างที่เราลืมไม่ได้คือกระบอกน้ำ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเตรียมให้ครบเซตเลย ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ตกลงพร้อมไหมครับพรุ่งนี้
ไม่พร้อม
เอ้าไม่พร้อมมาทำไงอะ
พร้อมไม่พร้อมพร้อมไม่พร้อม
ประโยคสุดท้ายก่อนเด็กหลับนะคะ แม่ครับ พรุ่งนี้จะไปเรียนแล้วก็หลับครับ เลยค่ะ <sighs> โอ้โห นักเรียนจะไปแล้วอะแต่ก่อนจะไปนักเรียนต้องกินข้าวเพราะว่าไม่มีแรง
ไม่พลังเต็มแล้ว
พลังเต็มแล้ว
น้องหนึ่งจะไปโรงเรียนแล้วนะ เร็วๆด้วย เร็วๆพ่อครับเดี๋ยวสาย
อ่ะอวยพรน้องหน่อยอวยพรน้องหน่อย
ยิ้มสนุกสนุกเลย
โอ้ย กว่าจะออกจากบ้าน
รามจะไปไหน
ไปโรงเรียน
ได้
โหวันนี้ทุกคนมาส่งรามเลย
นี่ขนมาทั้งบ้านเลยนะ เมื่อกี้พี่เขาอวยพรน้องเรียบร้อยแล้วนะ
อ๋อเหรอ
น้องนำบอกว่าให้พี่สายฟ้าไปเกาะเออกำแพง
เกาะกำแพงรอ
เออเออได้ได้ได้เดี๋ยวทุกคนจะต้องไปเกาะกำแพงรอดูนะ
เดี๋ยวรอลูกไปเข้าเรียนก่อนเดี๋ยวมาเมาให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างตอนเช้าก่อนที่จะ <laughs> ขึ้นรถ <laughs> โอเค
โอเค let's go.
บ๊ายบาย
นั่นบ๊ายบาย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววัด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 ไข้ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดินตามไปวัดไข้ก่อนแม่วัดไข้แม่วัดไข้ แม่อยู่แม่อยู่
เฮ้ยพูดใจเลย
เล่าอะไรให้ครูฟังเหรอ ไปแล้วอะ
Mission complete
อ่ะพ่อคะความรู้สึกพ่อส่งลูกไปโรงเรียนคะ
พ่อก็ตื่นเต้นพ่อกลัวว่าถ้ารามร้องไห้แล้วพ่อจะทำยังไงดีจังหวะคว้ามือเมื่อกี้เสียวมาก ถ้าเกิดมัน ขึ้นมานี่เราทุกคนจะทำยังไงกันดี
วิ่งหนี
เราก็จะวิ่งไปเลยแล้วก็วิ่งหนีวิ่งหนี
ไอ้รามมันคงงงอ่ะโอเคเดี๋ยวตอนบ่ายเรามารายงานสถานการณ์กันใหม่ว่าจะเป็นยังไงบ้างโอเคค่ะหลังจากที่ส่งรามเสร็จแล้วนะคะเราก็แยกย้ายกันพ่อก็ต้องไปทำงานแม่ก็ไปธุระโน่นนี่นั่นเสร็จแล้วก็นี่ก็คืออีกแป๊บเดียวก็จะต้องไปรับรามแล้วนะสายฟ้า <laughs> คือรามแบบเรียนสั้นๆก่อนเพราะว่าเด็กเพิ่งเริ่มเข้าโรงเรียนเนาะเขาก็จะให้เรียนแค่ไม่กี่ชั่วโมงก่อนให้แยกจากพ่อแม่จากที่บ้านให้สั้นที่สุดแล้วก็เดี๋ยวเขาคงค่อยๆปรับตัวไปจะไม่มีการนอนกลางวันที่โรงเรียนเพราะว่าลดการคอนแทคกันหรืออะไรก็แล้วแต่ก็เลยให้เด็กเนี่ยกินข้าวเที่ยงแล้วก็เล่นแป๊บนึงแล้วก็กลับบ้านเลย ฮัลโหล สนุกไหมลูก Bye say bye say bye to your teacher say bye to your teacher say สวัสดีค่ะ ชอบไหมลูก ชอบมีเพื่อนกี่คนเนี่ย Five
ชื่ออะไรเพื่อนชื่อ
ดีค่ะ Say สวัสดีครับ Say สวัสดีครับก่อน เออเก่งเลยครับ โอเค big boy สวัสดีค่ะ โอเคโอ้โหเก่งจังเลย ตาย นั่น นี่นี่แม่นั่งแม่นั่งอยู่ตรงนี้เลยไม่ไปไหนเลยอ่ะโอเครอตรงนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาแล้วค่อย bye bye กันอัปเดตวันที่สองนะคะจะเล่าให้ฟังว่าเมื่อเช้าตอนมาส่ง <laughs> แม่ก็ระทึกมากคือตอนลงรถเนี่ยเดินเข้าประตูไปอ่ะเขาโอเคมากเขาสะพายเป้เขาแบบมองคุณครูแล้วเขาก็เดินตรงตรงเข้าไปเลยนะแบบสวัสดีคุณครูแล้วเดินไปเลยแม่ก็ยืนงงๆด้วยความง่วงเนาะแบบโอ๊ยดีจังเลยลูกเข้าโรงเรียนแล้วจังหวะนั้นคือแบบนรกมากอ่ะคือหันหลังกลับมามองอ่ะวิ่งกลับมาหาแล้วก็ดึงมือแม่ดึงมือยายตอนนั้นคือแบบ
ดราม่า
ยังไม่ดราม่าคือรามก็แบบหันกลับมาแล้วก็ดึงแล้วบอกแม่เข้าไปด้วยแม่เข้าไปด้วยแต่แม่ก็บอกแม่เข้าไม่ได้โรงเรียนไม่ให้ผู้ปกครองเข้ารามก็ยื้อกันอยู่แบบสักพักแบบก็ไม่เกินห้านาทีอ่ะแป๊บนึงอ่ะครูก็เอาลูกโป่งมาล่อโน่นนี่นั่นใดๆเสร็จแล้วจังหวะแบบเด็กนักเรียนคนอื่นก็มาบางคนก็ถูกอุ้มเข้าไปเลยสำหรับรามคุณครูก็ก้มมาหาแม่แล้วบอกว่าคุณแม่คะขออนุญาตนะคะแม่ก็บอกเชิญค่ะครูก็รวบตึงแล้วก็แบบเดินพุ่งเข้าไปในโรงเรียนแล้วไอ้รามก็ดิ้นแบบ ดิ้นดิ้นจนรองเท้าหลุดกระเป๋าเป้หลุดอะคิดดูดิ ลูกแบบดิ้นแรงมากแล้วแหกปากร้องแบบลั่นโรงเรียนเลยอะแม่ก็เลยแบบโอเคครูเอาไปละแม่เลยแบบหนีกลับบ้านดีกว่า ก็เลยอะเรียบร้อยส่งลูกมื้อเช้า วันนี้ว่ายากแล้ว เชื่อว่าพรุ่งนี้จะยิ่งยากกว่า
พรุ่งนี้จะไม่มาเลยค่ะดู
พรุ่งนี้จะบอกว่าไม่ยอมมาโรงเรียนเชื่อไหม ส่งลูกแล้ว คราวนี้ความยากทวีคูณจากเมื่อวาน เมื่อวานก็แค่บ่นๆถึงโรงเรียน คุณครูก็อุ้มแล้วก็รวบเข้าไปเลยในโรงเรียน แต่เมื่อกี้นี้คือร้องกรี๊ดว่าจะไม่ไปโรงเรียนตั้งแต่ตอนเกือบจะถึงอะไรเงี้ยบอกแม่กลับรถแม่ไม่ไปนะไม่ไปเรียนแม่กลับรถเลย จนกระทั่งถึงโรงเรียนก็ดิ้นดิ้นดิ้นอยู่ในรถ แล้วก็ร้องแบบไม่ยอมลงไม่ยอมไปบอกวันนี้จะไม่เรียนวันนี้จะไม่เรียน แล้วก็ไปซุกอยู่ตรงประตูอย่างในภาพค่ะ พอแม่อุ้มลงจากรถได้ ก็ส่งให้คุณครูแล้วคุณครูก็อุ้มไปเลย แล้วเขาก็ดึงเสื้อแม่เกาะนี่ข่วนหลังแม่เป็นรอย <sighs> จะดีขึ้นแหละ เดี๋ยวเราค่อยดูไปนะ บู
วันนี้ไม่อยากไปโรงเรียน
วันนี้ไม่รู้หรอกว่าที่โรงเรียนมีอะไรบ้างเดี๋ยวแม่ขอโทษ
ไม่ไป
นี่แต่แม่กำลังคิด
แม่วันนี้ไม่ไป
แล้วแฮมเบอร์เกอร์เมื่อกี้อยู่ไหนอะ ที่แม่ให้ไปอะหายแล้ว
บนโต๊ะ
หายแล้วเอาไปดูแฮมเบอร์เกอร์สิมันใหญ่กว่ามือน้องรามอีกนะใหญ่มากเลย
แม่ครับแล้วน่ะไม่ไป
นี่ลูกรอตรงนี้ลูก
คุณยายรอตรงนี้ค่ะ
แม่รอตรงนี้นะ
ตรงนี้อยู่ตรงนี้ลูก
ค่ะไหนเด็กกลับจากโรงเรียนแล้วค่ะวันที่สี่ You did so well. Teacher Leona บอกว่าน้องรามเก่งมาก
จะไปอีกแล้วเหรอ
วันนี้เรากลับบ้านกันก่อนสัมภาษณ์ก่อนว่าสนุกไหม สนุกไหมสนุกไหม เล่นอะไรบ้างคะวันนี้
ไม่ได้เล่นอะไร
จริงเหรอครับ แต่เห็นครูบอกว่าเล่นเยอะมากเลยนะวันนี้ ในห้องทำอะไรกันบ้าง
คุณก็บอกว่าก่อนจะกลับบ้านต้องกินข้าว
ใช่ So what did you have for lunch?
บะหมี่เหลือง
บะหมี่เหลือง noodles กิน noodle เหรอ ไหนไหนมามามาให้มาให้คีแสน โอ้โห กินเด็กกลับมาจากโรงเรียนนี่มันเหม็นเหม็น โอ้โห กินเด็กกลับมาจากโรงเรียนเหม็นมากเลย วันนี้วันที่ห้าผิดคาดสาม สี่เนี่ยเขาร้องหนักมากแล้วก็คือต้องแกะต้องดึงจากแม่ไปจนคุณครูต้องมาหิ้วไปแล้วรามเป็นเด็กแรงเยอะมากเราทำใจแล้วว่าวันนี้วันที่ห้าหนักแน่นอนต้องพีคแน่นอนแต่พอวันนี้คือโรงเรียนรามมันจะเข้าได้สองทางข้างหลังกับข้างหน้าข้างหลังคือใกล้ห้องเรียนเขาวีคแรกเนี่ยเขาจะให้เราเข้าข้างหลังอย่างเดียวเพื่อที่เด็กจะได้ไม่ต้องสัมผัสหรือเจอกับใครเยอะคุณครูเลยบอกว่าวันนี้ลองให้น้องเข้าข้างหน้าโรงเรียนดีไหมเพื่อที่จะได้ผ่านการตรวจคัดกรองแบบปกติก็คือ nurse ก็วัดอุณหภูมิมีการเช็ดรองเท้ามีการแบบส่องคอส่องจมูกนิดนึงว่าเด็กโอเคไหมไม่ได้ไม่สบายมาโรงเรียนใช่ไหม รามก็แสดงอาการแต่แรกแล้วว่าไม่ใส่ชุดนักเรียนนะแม่ ไม่ไปโรงเรียนนะแม่ เราก็ค่อยๆเกลี้ยกล่อมไปว่าไม่เป็นไรลูก เดี๋ยววันนี้แม่รอข้างหน้าเหมือนเดิม แม่ไม่ทิ้งไปไหนเลย ทีนี้พอส่งข้างหน้าปุ๊บเราก็บอกลูกแล้วเนี่ยวันนี้เขามีอะไรแปลกใหม่ข้างหน้าก็ไม่รู้มี nurse มาข้างหน้าด้วยอ่ะเราลงไปคุยกับคุณ nurse แม่ดูซิว่าเขาจะมีอะไรมาแจกเด็กๆหรือเปล่าตอนนี้ก็ยอมลงนะเขาก็ยอมให้แม่ใส่ถุงเท้ารองเท้า จูงมือเดินลงมาจากรถพอเข้าประตูหน้าคุณครูก็เข้ามาเหมือนจะมาจูงไปเขาก็บอกว่าแม่ไปด้วยแม่ไปด้วยแม่ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรลูกแม่รอตรงนี้คุณครูก็ให้แม่เดินไปด้วยกันเพื่อจะแบบอ่ะอีกหนึ่ง step สอง step เพื่อที่แบบสุดแล้วคือส่งลูกได้แค่นี้แล้วลูกตรงวัดไข้อุณหภูมิทีนี้แม่ก็พยายามดูอยู่ว่ารามเขาโอเคไหมพอเขาวัดไข้อะไรเสร็จเขาก็หันมาแล้วก็บอกแม่ไปด้วยแม่ไปด้วยแต่แปลกอย่างนะทุกคนความโวยวายรุนแรงของการไม่อยากไปโรงเรียนอ่ะมันลดลงอย่างเห็นได้ชัดแม่รู้สึกว่าเขาร้องน้อยลงกับการที่จะแบบไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยมันน้อยลงมากอย่างวันนี้เขาก็อยากให้แม่ไปด้วยอยากให้แม่ไปด้วยแล้วพอแม่บอกว่าได้เดี๋ยวแม่ไปรอตรงที่เดิมนะตรงที่น้องรามเลิกเรียนข้างหลังเขาก็เดินหันหลังไปกับคุณครูแล้วคุณครูก็อาจจะแบบว่าอ่ะไปนะลูกไปข้างหลังกันไปที่ห้องกันเดี๋ยวไปเจอคุณแม่รออยู่ข้างหลังนะก็คือดึงความสนใจเขาไปแม่นี่แบบงงมากคือไม่ได้โวยวายไม่ได้มีการดึงฉุดกระชากลากถูเหมือนสองวันที่แล้วแม่นี่แบบเฮ้ยไปแล้วจริงเหรอคุณครูหันมาบอกว่าคุณแม่คะดีมากแล้วค่ะรอดแล้วค่ะโอเคค่ะผ่านไปอีกหนึ่งวันเรานี่แบบโอ๊ยตายแล้วนอนไม่หลับคิดกังวลว่าลูกจะเป็นยังไงสรุปว่าวันนี้โอเคเก่งมากราม
อันนี้มันรูปอะไร
หมูอ่ะ
หมูใครทำอ่ะ
ไม่ใช่หมาเหรอ
ไม่ใช่
โอ้ยแล้วมีลูกโป่งมีทั้งอะไรเต็มไปหมดเลย
มันต้องมีสอง
ตายแล้ว certificate ที่แบบว่าจบสัปดาห์แรกจบ week แรกใน certificate Well done well done เป็น good boy ไหมครับวันนี้
วันนี้คุณครูบอกว่าไม่ต้องมา
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ต้องมา
พรุ่งนี้ได้หยุดใช่ไหมดีจังเลยใช่ไหมพรุ่งนี้ได้หยุดนอนเล่นอยู่
ไปเรา weekend แล้วเย้ อยู่ตรงนี้เลยไม่ไปไหนเลย อยู่นี่อยู่ตรงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สามก็เขามีการปรับตัวอย่างเห็นได้ชัดแม่รู้สึกว่าเรายังโชคดีที่เขาไม่ได้โวยวายร้องไห้เหมือนวีคแรกมากนักบางคนร้องนานบางคนร้องแป๊บเดียวขึ้นอยู่กับเด็กแต่ละคนจะปรับตัวได้เร็วแค่ไหนทุกบ้านอาจจะไม่ได้เจอประสบการณ์เหมือนกันแต่อย่างที่บ้านมิ้นแล้วก็ได้สัมผัสจากรามนะคะวีคแรกเนี่ยเด็กแน่นอนสองจิตสองใจยังไม่อยากไปโรงเรียนเลยยังรู้สึกว่าอยากอยู่กับแม่อยู่อยากที่จะเล่นอยู่ที่บ้านทำไมต้องไปโรงเรียนบางทีคุณครูสอนเรื่องอะไร ที่เขาแบบขัดใจอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นแน่นอน week แรกที่แม่ไปส่งราม โอ้โห อย่างที่บอกรองเท้าไปทางกระเป๋าไปทางคุณครูต้องมาอุ้มไปจากแม่เลย คือเขาไม่ยอมแกะจากแม่ดึงเสื้อแม่แบบ คือยังไงก็ไม่ไปอ่ะเป็นสัปดาห์ที่ยากที่สุดในความรู้สึกมินนะพ่อแม่ต้องใจแข็ง แนะนำว่าไปส่งลูกในสัปดาห์แรกอย่าอะไรอาวรณ์เราไปส่งปุ๊บให้ความมั่นใจกับเขาเดี๋ยวแม่มารับเดี๋ยวแม่รอตรงนี้แม่ไม่ไปไหนซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเราส่งแล้วเราก็ไปเลยแหละเราก็ไม่รอหรอก แต่ว่าให้เขาแบบเห็นว่าเราส่งแล้วเรา bye bye เขานะ แล้วเราก็ทำหน้าให้มั่นใจเขาไว้ เพราะว่าถ้าเด็กเห็นว่าทำไมแม่ emotional ล่ะทำไมแม่แบบไม่อยากให้เขาไปหรอ นั่นแหละค่ะ คือจุดวิกฤต แม่เลยพยายามแบบส่งเสร็จใจแข็ง bye bye นะลูก เดี๋ยวเจอกันนะคะเรียนให้สนุกนะคะอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะแบบโอเค ไปอะไรอย่างเงี้ย ก็สัปดาห์แรกผ่านไปสัปดาห์ที่สองเริ่มดีขึ้นค่ะ เขาเริ่มสองจิตสองใจจริง ๆ แล้ว อยากไปเล่นกับเพื่อน เริ่มจำชื่อเพื่อนได้ เริ่มอยากไปโรงเรียนแต่ว่าจะอยากอยู่กับแม่ แล้วก็อิดออดตอนเช้า ไม่ยอมใส่เสื้อผ้าบ้างไม่อยากจะกินข้าวไม่อยากต้องตื่นเช้า เราก็ต้องมีแบบลูกเล่นต่างๆนานาค่ะ อะไรที่ดึงความสนใจเขาได้ หรืออะไรที่จะทำให้เขารู้สึก happy แล้วเหมือนเป็นการ reward ให้เขาว่าอย่างเช่นมิ้นท์อย่างเงี้ยบอกรามว่าวันนี้อยากกินขนมอะไร เดี๋ยวแม่ซื้อเตรียมไว้ให้ เดี๋ยวไปรับที่โรงเรียนแล้วเอาไปให้นะครับ อะไรอย่างเงี้ยใดๆนะคะ week ที่สามดีขึ้นไม่ร้องไม่โวยวายแต่งตัวง่ายขึ้นกินข้าวง่ายขึ้น แต่สิ่งที่ต้องเผชิญคือเขาจะชอบพูดว่าแม่กับยายรอหน้าโรงเรียนนะ ซึ่งแม่ก็ต้องบอกว่าได้ เดี๋ยวแม่รอหน้าโรงเรียนนะ ไม่ไปไหนอะไรแบบเนี้ยเราก็ต้องพูดเพื่อให้ลูกรู้สึกว่าเขาอุ่นใจเขาสบายใจใดๆนะคะ เด็กทุกคนต้องใช้เวลาปรับตัวอยู่แล้วแหละ มันคือการที่เขาต้องเผชิญอีก step หนึ่งของการเติบโตเนาะเราก็ขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่ทุกคนนะคะ ที่ลูกๆเริ่มไปโรงเรียนแล้วในในวัย สามถึงสี่ ขวบนี้ ขอให้ปรับตัวได้ง่ายและผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้อย่างราบรื่น <laughs> ใจแข็งพ่อแม่ต้องใจแข็ง แล้วอย่าพูดกับลูกเยอะเพราะยิ่งเราสัญญาอะไรเยอะเดี๋ยวมันจะมัดตัวเอง ลูกจำแม่นมากจำไว้ <laughs> โอเคค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปเราฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปมาด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ติดตามบอกบอกด้วยนะครับ กดไลค์ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ซับตะไคร้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย